กลายเป็นจิ๊กซอว์ผู้เข้ามาเติมเต็ม ยกระดับอาร์เซนอลได้สมบูรณ์แบบครับสำหรับเดแคลน ไรซ์มิดฟิลด์เจ้าของค่าตัวสถิติสโมสร 105 ล้านปอนด์จากเวสต์แฮมจากการคุมแดนกลางปัดกวาดคู่แข่งคอยเชื่อมเกมที่เนียนกริบฟอร์มสม่ำเสมอพร้อมลงแบกทีมทุกนัด หรือจะภาวะผู้นำที่การันตีด้วยปลอกแขนกัปตันขุนค้อนตั้งแต่อายุ 21 ทั้งหมดเรียกว่าครบเครื่องขึ้นแท่นดิวยอดเยี่ยมแห่งปีของอาร์เซนอลเรียบร้อย ถึงตรงนี้นอกจากจะรับผิดชอบตำแหน่งตัวเองได้perfect แล้ว อีกความยอดเยี่ยมที่หมอนี่มีเหนือกว่ามิดฟิลด์ตัวตัดเกมคนอื่นๆ คือเดแคลน ไรซ์มักสอดขึ้นมาจบสกอร์ ยิงประตูสำคัญในยามที่ทีมต้องการเสมอ จะลูกแรกในสีเสื้อปืนใหญ่ แมตช์เปิดเอมิเรตรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนั้นเกมเดินทางเข้าสู่ช่วงทดเจ็บ ทั้งสองทีมเสมอกัน 1-1 เตรียมแบ่งแต้มกันอยู่แล้ว ทว่านาที 90 บวก 6 เป็นเดแคลน ไรซ์พักอกลูกเตะมุม ก่อนจะหวดตุ้มเดียวหาย อาร์เซนอลขึ้นนำแมนยู 2-1 ใช่ครับ ประตูแรกของไรซ์คือการยิงใส่ยูไนเต็ดช่วงทดเจ็บ และมันนำไปสู่ 3 คะแนนเต็มที่ทีมต้องการสุดๆ จากต้นกันยาสู่ปลายตุลา อาร์เซนอลมีคิวบุกเยือนเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนเริ่มเกมด้วยผลงานและอันดับบนตาราง หลายคนยกให้ปืนใหญ่เหนือกว่าสิงห์บลูตามหน้าเสือ หากแต่ถึงเวลาจริงเกมเยือนเดอะบริดจ์กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด เมื่ออาร์เซนอลโดนเจ้าบ้านนำก่อน 2-0 ตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง ยิ่งเวลาเหลือน้อยลงทีมของมิเกล อาร์เตต้าก็ยิ่งสุ่มเสี่ยงจะเสียสถิติแพ้นัดแรกในลีกเอามากๆ อย่างไรก็ตามปืนใหญ่ฆ่าไม่ตายครับ จู่ๆนาที 77 เดแคลน ไรซ์คนเดิมฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของโรเบิร์ตซานเชส มิดฟิลด์อาร์เซนอลซัดนอกกรอบไม่ต้องจับ บอลพุ่งชนตะข่าย ไรซ์ยิงจุดประกายพาทีมกลับสู่เกม 2-1 ที่ไม่เสียเปล่าคือ 7 นาทีต่อจากนั้น เลอันโดร ทรอสซาร์ซัดประตูตีเสมอให้ทีม ก่อนเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์จะจบลงด้วยสกอร์ 2-2 แบ่งกันคนละแต้ม ถึงตรงนี้ 2 ประตูใส่แมนยูและเชลซีว่าเหนือความคาดหมายแล้ว หากแต่ใครจะคิดล่ะว่ามิดฟิลด์เชิงรับอย่างเดแคลน ไรซ์จะทำมันอีกครั้งในแมตช์เมื่อคืนกับลูตัน เรื่องของเรื่องคืออาร์เซนอลทำเดอะกันเนอร์สใจหายใจคว่ำเมื่อพวกเขาบุกไปโดนน้องใหม่ยิงมายิงกลับ ก่อนสกอร์จะไหลไปหยุดที่ 3-3 กลางครึ่งหลัง และครึ่งชั่วโมงต่อมาทั้งสองทีมยิงเพิ่มกันไม่ได้ เข้าสู่ช่วงบีบหัวใจ ผู้ตัดสินที่ 4 ชูป้ายทดเจ็บ 6 นาทีสำหรับอาร์เซนอลหากพลาด 3 แต้มเกมนี้ พวกเขาอาจเสียโมเมนตัมถึงขั้นหล่นจ่าฝูงได้เลย ตัดกลับไปในสนาม นาที 90 บวก 7 ผู้ตัดสินซามูเอล บารอดให้โอกาสปืนใหญ่บุกเป็นครั้งสุดท้าย บอลจากโอเดการ์ดเปิดย้อยๆเข้ากรอบเขตโทษ แล้วโมเมนต์บ้าๆก็เกิดขึ้นเมื่อเดแคลน ไรซ์ชิงจังหวะเทคตัวขึ้นโหม่ง บอลผ่านตัวโทมัส คามินสกี้ อาร์เซนอลขึ้นนำลูตัน 4-3 ทุกท่านครับ ไรซ์โขกประตูชัยให้ปืนใหญ่โกงตายคว้า 3 แต้มอีกครั้ง ที่ได้ใจเด็กปืน คือนักเตะทุกคนช่วยกันเล่นช่วยกันสู้ วิ่งกันยันวินาทีสุดท้าย และรางวัลของความพยายาม ออกดอกเป็นชัยชนะ 3 คะแนนสุดล้ำค่า ตัดกลับมาที่ฮีโร่ของทีมอย่างดีแคนไรซ์เท่ากับว่า 3 ประตูที่เขาทำได้ในฤดูกาลนี้สำคัญและมีความหมายทุกลูกครับจะประตูพลิกแซงแมนยู ลูกยิงตีไข่แตกเชลซี ต่อด้วยช็อตโขกพลิกนรกใส่ลูตันเบ็ดเสร็จแล้วไรซ์เซฟคะแนนให้ทีมถึง 7 แต้มสำหรับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเชื่อว่า 7 คะแนนนี้มีผลต่ออันดับท้ายฤดูกาลแน่ๆ นึกภาพปลายทางหากพวกเขาคว้าแชมป์แบบเฉือนกันแต้ม 2 แต้ม เชื่อว่าลูกยิงโกงตายของไรซ์จะถูกหยิบกลับมาพูดถึงแน่นอน ย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นที่เกริ่นว่าไรซ์คือการเซ็นสัญญาซื้อตัวแห่งฤดูกาลของอาร์เซนอลแม้จะมาด้วยค่าตัวแพงสุดในประวัติศาสตร์สโมสร แต่ผ่านมา 10 กว่านัด ผลงานทุกอย่างประจักษ์ในสนามครับ หมอนี่เล่นแต่ละนัดยิงแต่ละลูก นอกจากค่าตัว100 ล้านจะไม่แพงแล้ว เด็กปืนยังพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าสำหรับเดแคลนไรซ์ถ้าจะเล่นขนาดนี้ เพิ่มเงินให้เวสต์แฮมยังไม่เสียดายเลย